อืมไปแม่
ชมพู่
เว้าเลยได้
คุณผู้หญิงเว้าอยู่ในอู่
อืม
โอ้ยเพิ่นว่า ปวด
อืมอ้อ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  นี่หยังเอาลูกส่งเสียงให้คนหูเลยน่ะ บ่จำหนึ่งนะน่ะ เออ นี่หยังลูกกูหันละ
เอามันลงจากอู่ก่อนผู้มันสิตก ปวด ไปนำเขาอีหลี
ไป
ไปยายแซน
อืม
ไปโหวตบ่ไปโหวต
ฮะ ไปมันน่ะติดคุกเบิดล่ะ
มันน่ะติดคุกเบิดล่ะ
ม่วนใด
พอเขาไปทีล่ะเอาเขาเอาหยังไปส่ง
ม่วนใด
หลายคนโพดจะมียิงจะไม่ยา เดี๋ยวที่ม่วนนี่ที่บ่ได้เขาไปได้เขา ฝ่าแลนออกมา
ม่วนนี่ยันติดคุก
ยันติดคุกฝ่าแลนออกมา
อืม
ที่ต่อยเตี้ยมันนั่นน่ะบ่รู้ว่าเขาไปส่ง
เป็นหยังอ่ะเอาแล้ว
ติดเรือนจำพุ่น
เอาเป็นหยังคือต้องติด
ติดตัวเขาบ่มาง่าย
แล้วไปอันว่าพระเนาะ
เออ
ไม่เอาเหตุให้พระติดคุกคนอยู่
เอาแล้วมา
ม่วนนี่กำลังนี้มาหั่นตัว
มาสร้างว่าแถวเนาะบัด
บ่ติดดอก
โอ้ยเขาเว้าซื่อๆมันก็มาที่หลัง
ม่วนมาทีหลัง
ว่าซั่นแหมข่อย
ม่วนมาก่อนหิวเขา อยู่บ่ได้
ไปหาพระไปหาพระเพิ่นละบ่เว้าคือตาเฮา
เพิ่นว่าจังไดอ่ะ
เออเพิ่นละเว้าเขาทั้งอัน
ตาหนูตาหอนก็ไปถ่ายอยู่พุ่นล่ะ
เว้าทั้งพระ
อืม
เออ
บ้านหมู่ทอดน่ะไปครึ่งบ้าน
อืม
บ้าน
บ้านเขาบ่เข้าข้างเจ้าคน
อืม
แล้วบ้านตาหอนน่ะไปเสนอหน้าคนอยู่พุ่นล่ะ
ไปอยู่นี่เฮาก็เขาทั้งเดียวบ่
อุ้มตะแลได้
บ้านนี่ หัวพ่อขวัญก็ไปก่อนแม่นบ่เพิ่นก็ไปเว้ากับอันนี้ล่ะ
ตาหนูคือ
ว่าแม่นเรามีผลประโยชน์บ่
บ้านเฮาไปเว้ากับ อันนั้น ผู้เจ้า ผู้เจ้า
อืม
ส่วนพันไทย
เขาหอนโรงพักเจ้าบ้าน
โอ้ย
เขาแน่ๆย่านบ่ว่า
ไผล่ะ
บ่แม่ไอ้แลนี่ฮะ บ่ทันได้เห็นบ่ได้เห็นหน้าอยู่
อยู่นี่นะ ไปเขาอยู่
พุ่นพุ่นตาหอนตาหอนไปแจ้งอยู่พุ่นทาล่ะ
เออ
เออ
เขาก็ต้องฟังเสียงข้างมากข้อยว่าเป็นหยังคือบ่พากันถ่ายคลิปถ่ายหยังไว้
เพิ่นไปเอาหน้ากันไว้แล้วครับ ไปเอาเจ้าหนูเจ้าหนูลูกกันไว้ที่บ้าน
ถ่ายไว้อยู่
บ่เออ
ก่อนถ่ายไว้
เจ้าหนูลูกกันไว้บ้าน
หลักฐานไว้เลย
ลูกไว้กันเจ้าเว้าเรื่องเรื่องสิผิดเพิ่นเว้าเรื่องก็เรื่องใหม่ไปเรื่อย
อืม
ก็เจ้าเพไปเรื่อยนะ นั่งฟังกันอยู่
เขาก็ตันตำรวจเขาก็ต้องเบิ่งอันนี้คือกันล่ะ
เขาดูกันไว้วะ
เดี๋ยวนี้อยู่โรงพักคนละเดี๋ยวนี้ไป
อืม
ออกจาก มาหาหนูไปโรงพักคนละเดียว
บักใต้ไปอันนี้อยู่เอาใบอัน ใบแพทย์อยู่ อยู่รอบ่ได้แล้วมาก่อน
ถือถือฝาบาทบ่โอ้
ตีกันฟ้าตาดแหละ
เออ
ฟ้าตาดสันเขาที
แต่เฮาดีปานใดเพิ่นก็
เออ
เขาให้เอาใบรับรองแพทย์ไป
บ่ว่าแต่เฮาดี
เออเอาไปแจ้งความแม่น
อืมแต่ง
โอ
แม่น
ช่วง้
ก็เพราะมันนักกิ่วเขาบ่อันใส่บาตรให้กินมันเป็นแนวนี้ตัวนี้
ก็ยังว่าจำศีลที่หน้าแลยังว่า
หุงข้าวกินเอง หุงข้าวกินเอง
อืมถือศีลถือศีลหลายที่หน้าแล
ก็หุงกินแล้วเพิ่นก็มีแม่ยิ่งหุงแม่ยิ่งเพิ่นหุงให้เพิ่นกินอยู่หั่น
เออ อันนี้ ฮะ
กูมาแค่อันเดียวนี่ไป ไปที่ไปบ้านไปที่ไปแน่
มาแต่คุณตีโรงพักคุณตี ยังยังให้มา ยัง ไอ้ก้อนแสงยังอยู่ เขาได้แค่เขาบอก
ไปละเนาะ
ไปบอกเขาไปเถอะ
เดี๋ยวเขาก็มาดอก
เออ เขาจะไปหาเจ้าเขาเดี๋ยวจะไปหาคุณเข้าวะ
นี่มันห้วยใกล้ๆนี่ขึ้นกำลังขึ้นบางนึงว่าวิทยาบาลย่างใส่ให้มันกินแล้วบอกขวัญกับบักเหล กูหามันเด็ดขาดกู
แม่ เออ
โอ้ย
ไปหาขอทานที่ไหนก็สร้างมัน
มือเขามานับถือว่ามันเจ้าล่ะ
โอ้ เพิ่นละไปอัน คันมาทางบ้านตาเฮาเพิ่นก็ไปซอกัน กับอาจารย์เพิ่นบ้านตาเฮาสิไปหาอัน
อืม
อู้ซ่าหนูพูดเพิ่นไปแล้วเพิ่นไปบ้านเฮาแหละ
ไว้ว่า
ไปเห็นหากูหาเพิ่นเฮ็ดทีวี
เต็มแล้ว
อืม
อืม
แล้ว
ยังบ่ว่านี่ฟาตีนกูก็คือบ่ว่า
ด้วย ไปแลน ด้วย
อาจารย์ก็ว่าเอง
โอ้ยว่าแล้วเฮาเฮาบ่ย้านเด้อเฮาบ่ได้ไปมีความผิดเด้อ
ของบ่ดีว่าติใหญ่
ติดคุกบ่ได้อันนี้
อืม เอาหน้าเอ้ยฮ่าอุ้ยเก่งแต่ว่าอุ้ย
ขังไว้หม่องเดียว ติดคุกมื้อหนึงก็ได้สามร้อย
มาหาแม่มา
เฮ้ยเก่งจัง
นัง
เขากินพร้อม
เลย
ม้วน ม้วนอีก้อนม้วนอีแสงนั่นเขาจับไป อันนี้นะ
อยู่ไส
ของกุ้งที่โรงพักคุณ
บ่ได้เกี่ยว
กูสิตาย
ว่านั่น
เออม้วนนี่ม้วนนี่กำลังนี้มาเขาว่า
แจ้งพระหรอพาเฮ็ดบ่ถือ
เขาจะบ่ถือ
เนาะ
กำลังกำลังอันนี้อยู่ พระบักสมชายนั่นไปเอาเอาใบ
ใบรับรองแพทย์
บำรุงอันนั้นรับรองแพทย์
ไปหมอ
เอออันหัวโมแหลที่เศร้านี้
แม่นมันต้องมีหลักฐานไปประกอบ
กำลังไปอันอยู่
เอาไปรับรองแพทย์
เออไปแจกความอยู่
แต่พวกนี้ มาก่อน
มีซ้ายนี่ก็ทอบอีดีเนาะ
อืม
บ่ได้อยู่ที่รถตู้
เฮ็ดหยังเนาะทางพู้น
เมื่อไหร่มาอยู่
แล้วมาหานู่นว่าแล้วมึงเจ้านี่ติดคุกไง มึงเจ้าไป บอกพื้นพระไปอันพระ
ที่ที่ก็เครื่องมันนี่นี่
ติดก็บ่ได้ย่านแหล้วกันนั่นนี่พาดีบ่ได้ย่านได้ยังว่า
เออ กันพานี่คนที่สองเรา
อืม
แต่พาทับโตนี่สิอยู่จังได
มาหาแม่ก่อน
มานี่
ผิดเขาก็ว่าผิด
มาหาแม่
อืม
อืม
ถือก็เขาก็ว่าถือเพิ่นละบ่ว่าผิดเพิ่นก็บ่ว่าผิดพ่อเม็ด
ถือว่าถือ อืม
อืม
ประธาน
ถึงหมด
แล้วเฮาไปไปจับคนหรอก
อืม
มาหาหนูผู้เดียว แล้วที่เถียงแต่มูตาเฮาเฮาไปสามสิบสี่สิบก็สิบ่ฟังเฮาพ่อเม็ดบ่แม่นบ่
อืม มันไปสีหาขั้นรถมัน้
โอ
มา
เพิ่นเลยบอกว่าจะหู้เพิ่น
มันละเว้ายาก
เพิ่นละ ป้าเจ้าบอกเป๊ไปฟังใหม่พุทธบาลเพิ่นบ่ฟังคนเฒ่าเด้
ออกมา กินมัน
เพิ่นบอกเพิ่นตกกันไว้
อืม
อืม
เพิ่น เพิ่นมีอันนี้
ก็สิเข้ากันหมดตัว
กันสี
แต่ถ้าเฮาว่าถ้ายกใส่ยิตาเพิ่นโอ้เขามีใบตาตั้งดิเขามีที่ตั้งของเขาดิเพิ่นยังว่าบัดถ้าเฮา บ่มีหยังจ้า
อืมเพิ่นบอกขึ้นเนาะเดี๋ยวเอา
เออบัดถ้าเฮาไปหูไปหามาเฮ็ดพ่อตาบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าก็ให้แต่เฮา
ปูนกันไว้
ก็คือ
มา
บ่
บ่ด่ามาหาหนูเขามึงบ่แดกน้ำชาวบ้านบ่ยังบ่ว่า
หาแม่พี่เร็วเร็ว
มันจะหนามันได้จริงๆเนี่ยน่ะ
มึงได้แดกน้ำเขาน้ำชาวบ้านบ่คือบ่ว่า
หนาบ่มีกินบ่นี่
อยู่ซะกัน
กันผู้สิบ่บอกกับบาดนี้บ่ใช่ต้องช่วย
โอ๊ยน่า <laughs>
บ่ใช่ว่าใจจะฟัง นะบ้าว่า กับบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
บักนุ่มเจ้าเป็นคนเก่าเองบาดนี้บักนุ่มบักนุ่มกับบักจอง นั่นครับพวกมันนั่นเพิ่นบอก
เพิ่นมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่า เพิ่นจั่งเข้าข้างกัน
โอ้เพิ่นเป็นตกกันไว้เพิ่นตกกันไว้
โอ้ย สมพ่อไอ้แหลมได้แดกเงินเดือนแล้วมาหาหนูไปแดกเบิด
อืม
อืม
มันก็ได้กินมันเรียนกัน
นั่นแหล้วมันมี
หัวพ่อแหล่ติน
มันบ่คือว่า
เพิ่น
โอ้ยให้มาหาหนูกินเบิด
ไอ้หอนนี่กันไอ้หอนก็ได้ หอนก็บ่คอย
ผลประโยชน์ร่วมกันไง
อื มโอ้โอ้คนไว้อยู่แล้วพระ
มันก็สู้เสียงข้างมากบ่ได้ดอก คันแม่นเขาอันนี้ เขามีหลักฐานคักปานนั้น
มันจะแล่นหนีแม่บ่เซา
คันบ่มีชาวบ้านก็สิ ก็สิมาฮอดจุดนี้บ่ล่ะ ลำพาพากันนั่งห่มผ้าเหลืองอยู่ซื่อซื่อบ่ได้สร้างหยัง
อืม
อืม
เขากราบเขาไหว้ก็บุญเป็นหยังล่ะคุมื้อนี้
ไป
ใจ
ลูกไว้ว่า
ลุย
อืม
ลูกไว้ว่า
ทางตำรวจ